มันเบื่อ เอ๊ะทำยังไงดีนะงบเราใช้ไม่หมดทีเนี้ยไปใช้ให้หมดกันไหมฝากปิดสตูตอนกลางคืนด้วยอ๋อกะไปยาวเลยไม่กลับเลยเอางี้ดีกว่าถ้าเรามีอะไรเราบอกว่าเป็นพอยกอล์ฟแล้วกัน
ผมกลัว
เออ
เฮ้ยสวยจังเว้ยอย่าให้ผมต้องระเบิดตุ้ม
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ
เวลาถ่ายอะไรน่ะมาแล้ว
พี่โก้พี่เอกพี่ทีมเขากลับตอนไหนนะพี่
น่าจะวันเสาร์อาทิตย์นู่นเลย
อาทิตย์หน้าใช่ปะ
ใช่อาทิตย์หน้านู่นเลย
แล้ววันนี้มีงานป่ะพี่
ที่ไม่มี
ก๊อฟมีป่ะ
ผมไม่มี
เฟิร์นอ่ะนี่ไงเฟิร์นมีแล้วมาถ่ายนี่มีแล้วคือจะบอกว่าพอพี่เอกพี่ทิมไม่อยู่
ก็กลับบ้านใช่ป่ะ
เฮ้ยเราต้องมาทำงานแต่คือมันเบื่อมันแบบว่าอยู่สตูก็จริงอ่ะมันแต่งานไม่ค่อยได้มีอะไรอ่ะ
จากใจเลยปะเนี่ย
จากใจเลยแบบว่า มันเบื่อเอ๊ะ
เบื่อ
อยู่สตูแล้วมันเบื่อ
เบื่ออะไร
เบื่อการอยู่สตูตอนไม่มีอะไรทำ
เฉยเออ
เออทำยังไงดีนะมันเบื่อว่ะงบบริษัทมันเหลือด้วยเดือนนี้
เหลือจริงเหรอ
ไม่ใช่คือมันมีงบที่เอาไปซื้อคอมแล้วทีนี้มันเหลือเศษ
มีเงินทอน
มันมีเงินทอนก็เยอะอยู่เอ๊ะทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ
ทำไงเนี่ย
เอางี้ถ้าเราไปกันแบบเงียบๆเนี่ยแบบไม่รู้ให้เขามาดูตอนคลิปออกเนี่ยเขาจะโกรธพี่ปะ
ผมว่าไม่โกรธพวกผมหรอก
เขา อ้าว
เอาตัวรอดเฉย
มึงเอาตัวรอดอ่ะ
ก็เขาไม่โกรธพวกผมไง
พี่จะกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวเนี่ยไปไป
ใครพาไปนะ
พี่พาไป
ขออีกชัด
พี่พาไปแต่ก๊อฟขับได้ไหมล่ะพี่ขับไม่เป็น
พี่ต้องบอกตาลจะลุงเกียรติพาไป
ตาลจะลุงเกียรติจะให้น้องก๊อฟขับรถไปให้หน่อย ได้ไหมก๊อฟมันเบื่อจะจะตัวก๊อฟงบบริษัทก็เหลือพี่โก้แต่คือตอนนี้เราติดปัญหาอยู่อย่างเดียว
ว่า
เราจะบอกพี่เป้งยังไงดีหรือเราชวนตรงๆเลยไหมเขาก็เอาเรื่องยูเขาก็ไม่ค่อยทำงานหรอก แอบนั่งเล่น FiveM สองวันแล้วเอ้าของจริง
พี่ต้องไปถามเขาไปดิ
มามากับพี่หน่อยช่วยตะล่อมเลย
ก็
เฮ้ยช่วยตะล่อมหน่อยครับซื้อคอมเสร็จงบมันเหลือไง เดี๋ยวเราจะ cover พี่แป้งนะพี่แป้ง
อะไร
cover เฉยไม่มีอะไรหรอก
ทำงานหรือไงตาล
นี่ไงเนี่ยชวนมาทำงานอยู่เนี่ยพอดีผมกับพี่โก้แล้วก็ก๊อฟแล้วก็เฟิร์น
ฮะเฟิร์นอะไร
เด็กฝึกงานอีกสองสามคนรวมถึงไมดีมปรึกษากันแล้ว
ถ่ายทำไมเนี่ย
เอาฟังนี่ไงเราผมกำลังจะพูดกระบวนการให้ฟังคือจากที่เราไปซื้อคอมใช่ไหมพี่ทีเนี้ยมันมีเงินทอนถูกไหมงบเราใช้ไม่หมดทีเนี้ยไปใช้ให้หมดกันไหมวันเนี้ย
เงินที่เหลืออยู่
เต็มโควต้า
แค่นี้
โหเนี่ยทุกคนมาเหลืออยู่ประมาณสี่หลักสี่หลัก
สองพัน
อ๋อไม่เป็นไรพี่พี่ก็เบิกส่วนต่างไปนิดหน่อยสิ
เอ้าเบิกค่าอะไรตาล
เที่ยวทะเลเที่ยวทะเล
ทะเลอะไร
ทะเลแสนงาม
ทะเลแสนงามอะไรเดี๋ยวพี่เอกก็ด่าหรอก
ไปไหม ไม่ด่าหรอกพี่งบมันเหลือ
เขาไม่อยู่คือเขาให้เราทำงานไม่ได้ให้ไปเที่ยว
อ่ะพี่อันนี้อ่ะพี่พี่ฟังผมนะผมจริงจังเลยนะคืองบมันเหลือใช่ป่ะคืองบมันมานี้ทีเนี้ยมันซื้อคอมไม่หมดมันก็เป็นเงินทอนจะไปคืนมันก็ทำเอกสารยุ่งยากถูกไหม
ไม่ยาก
เกิดเราปุ๊บเราได้ใบอะไรนะกำกับภาษีแล้วปุ๊บมันก็ทำง่ายกว่าอยู่ในกระบวนการก็ใช้มันหมดหมดไปได้ไหมผมปรึกษากันแล้วทุกคนเห็นว่าใช่
ผมปรึกษาแล้วพี่
หรอ
ใช่
ใช่
ปรึกษากี่คน
ปรึกษาประมาณ เนี่ยสามคนเนี่ย ใช้ให้มันหมดหมดได้ไหม
คืออะไรคือต้องไปเหรอ
ไปได้ไหมล่ะ
ไปวันไหน
ไปวันนี้เนี่ยผมมาแล้วผมปรึกษาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
วางแผนไว้แล้วพี่
วางแผนไว้แล้วเขาเขาจะไป
อ๋อพอรู้ว่าเขาไม่อยู่ปั๊บ
เขาจะไปไต้หวันกันไง
ฮ่องกง
ฮ่องกงรู้ผมรู้หมดอะว่าเขาจะไปที่ไหนอะเขาจะไปฮ่องกงกันไปไหมงบมันเหลืออยู่แล้วไม่งั้นผมจะเบิกเกินมาทำไมตอนซื้อคอมมาก
เอา
อ้
เอา
อ้าวจะลงเกียรติแก้วเนตร
าว
ไม่ก็เบิกมารู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้เท่าไหร่แต่นี้มันไม่คิดไม่คิดว่ามันจะถูกขนาดนั้นไงเราซื้อเยอะแล้วมันงบมันเหลือเอาไปปะ
ทำไงอะ
มันมีกุ้งนะพี่ ฝรั่ง เอกแพ็ค ไป relax ไปไหมผมก็อยากไป relax เราทำงานกันมาประมาณ
ไม่อยากไปอะตาล
สิบกว่าปีแล้วไม่ได้พักเลยฮะ
ไม่อยากไป
กุญแจรถอยู่ไหน
มันแบบ
เขาปิดคอมแล้วไม่อยากไป
คนอื่นมันในนี้มันเสียเวลาเอามา
ได้
คนอื่นมันเสียเวลา
อันนี้อยากไปดูกุ้งหรืออยากไปดูฝรั่ง
พี่อยากไปซื้อของซื้อกุ้ง
ได้เลยหมอนายดูไว้นะเบิ่มเบิ่มเบิ่ม ไปไหมสรุป
เอาทุกคนไปทะเลค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจดีใจครับ
อะไร อะไร ไกด์ไปทะเลไกด์ หยุดไปทะเลไปไหนไปทะเล
คลิปลงพรุ่งนี้
ไปทะเล
แป๊บนึงคลิปมันไม่ได้ลงพรุ่งนี้เอาไง
ไปทะเล
คลิปมันไม่เสร็จนะ
แล้วงานเรา
ตาลแต่ถ้างานไม่ลงเขารู้เลยนะเราไม่มีความรับผิดชอบ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเรามีคนเฝ้าบริษัทอยู่คนหนึ่งก็ดีนะ
ใครอ่ะ
ใช่อ่ะ ฝากด้วยนะงานที่เหลือของพรุ่งนี้
เอ้า
เดี๋ยวพี่พี่จะไปทะเลกันก่อนพี่ไปถ่ายคลิปน้อง
แล้ว
พี่ไปทำงาน
แล้วตรวจงานไหมไม่ดูงานเหรอ
เอางี้ render ส่ง render ส่งให้เอกไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้แล้วเดี๋ยวผมดูแล
แปรงฟันบ้างนะเฮีย
เฮ้ยไม่ได้
ฝากปิดสตูตอนกลางคืนด้วย
อ๋อกะไปยาวเลยไม่กลับเลย
กลับช้าหน่อยกลับช้าหน่อย
ไปทำอะไรบ้างอะ
ไปกินกุ้ง
ไม่ใช่
ไปทำอะไร
พี่จะไปดูอะไร
นะ พี่แป้ง พี่แป้ง
พี่บอกว่าที่บ้านไม่มีให้ดู
โอ้ย
พี่เลยไปดู
โอ้ย
อุ้ยพี่แพมพี่แพมครับพี่แพมก็ได้
ทะเลบางแสน สวัสดีครับ
ฝากด้วยพี่พี่ไปทำภารกิจก่อนพี่ไปถ่ายคลิป มาครับผมตอนนี้พามาหมดแล้วทั้งสตู
หมดอะไรอะมา
เราไปสองคันดิ ใช้ให้มันคุ้มๆค่าน้ำมันอ่ะ
ของเขาเลยเหรอ
ใช่แป๊บนึงใส ทำไมแว่นอ่ะ
มันร้อน
อ๋อมันร้อน
มาร้อนมาร้อน
ไม่มึงหันไปถามคนนั้นบ้างดิ
มาร้อน
อ๋อมันร้อนนะ
ร้อน
นี่โคตรอันตรายเลยอ่ะใส่อ่ะจะหล่อ
หล่อ
ทำไมแว่นมันดูเล็กจัง
อ้าว บูลลี่อันนี้บูลลี่
อันนี้บูลลี่
ไม่แลกกันดิ ดีใจที่ได้มาวะ
เออปกติไอ้นี่ไม่ค่อยออกทุกคนนานๆออกทีเพราะว่าอะไรขี้เกียจ
แล้วงานหายไปวันหนึ่งเขาจะไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าหรอกพี่คำนวณมาแล้วน้อง เวลารถพี่คำนวณมาหนึ่งเดือนแล้ววันนี้แหละคือวันที่ดีที่สุดเดือนหนึ่งในการที่จะออกไปเที่ยวกันแบบไม่รู้รู้อีกทีตอนคลิปลงแล้วแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันโอเคป่ะ
แล้วใครรับจบ
ทำไปก่อนก็ใครรับจบเดี๋ยวดูหน้างานอีก พี่ก็การันตีไม่ได้
เฮ้ยแต่พี่ว่าโอเคนะได้คลิปกลับมานะ
เออได้โอเคนี่ทำคลิปให้เลยนะ
งั้นบอกก่อนคนตรวจคลิปผมไม่เกี่ยวผมตามน้ำ
เอางี้ดีกว่าถ้าเรามีอะไรเราบอกว่าเป็นไอ้พลอยก๊อฟแล้วกันเออไอ้ก๊อฟชวนโอเคไหมฝรั่ง
ได้ ได้ ก๊อฟ
เฮ้ย
ผมไม่ขับนะนี่ผมไม่ขับนะ
ไอ้บอกว่าไอ้ก๊อฟอกหักเลยพาไปดามใจ
อ่ะ
ได้ได้ได้
โอเคนะก๊อฟฝรั่ง
งบเหลือไหมไปซ่อมแอร์ได้ไหม
ฝรั่งรอดฝรั่งอยู่แต่เมืองน้ำเคยอยู่เมืองไทย
ฝรั่งไม่ชอบแบบนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ไหนนะบางแสน
ก็แบบใกล้ๆไง
ใช่เพราะว่าไปเช้าเย็นกลับไปหลายวันไม่ได้
พอตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอ นี่ยังยังลุ้นอยู่เลยว่าน้ำมันครึ่งถังเนี่ยจะกลับมาได้ไหม
อะไรพี่คำนวณมาแล้วเดี๋ยวเติมห้าร้อยพอเดี๋ยวเติมห้าร้อยพอ
คำนวณแต่ค่ากินไง พอไหม
พอ
ตังค์อะพอ แต่ก๊อฟขับดีๆนะน้องพี่ขอไวๆอะถึงไวๆอะพี่
เออก๊อฟแล้วแอร์ก็ร้อนปรับไม่ดีหรอ
เร่งหน่อยดิเพื่อน
ทำอะไรได้บ้าง
ไม่ปกติก๊อฟต้องเป็นคนคอยซ่อมรถดี
ทำยังไงก็ได้ให้รถเย็นดีก๊อฟ
พี่ขอตังค์หน่อย
ยังไงก๊อฟทำอะไรก็ได้ให้มันเย็น
พี่ร้อนใช่ไหม
มันร้อนใจหน้าแล้ว
ว้ายร้อนว้าย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนบางทีก็ไม่ต้องทำทุกอย่างก็ได้น้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษไปครับทุกคน let's go I to เป็นเธอ I love I love to go ลองถูกปะ
ถูกก็ได้
โอเค พี่ฟังมาเยอะ
อะไรนะไป
Let's go อะไรต่อ I to เป็นเธอ don't know I love I love to go ฟังมาฟังมาทุกวันน่ะ มาทุกคน
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาดสดอ่างศิลา
อะไรเนี่ยแย่งพูดทำไมเนี่ยกู เออก๊อฟก๊อฟมาถือของหน่อยดิเออไปยืนทำอะไร
อ้าวพี่ผมมาเที่ยว
วันนี้ ไหนๆงบมันก็เหลือแล้วทุกคนเราจะมาซื้อของไปซื้อของไปหาอะไรกินนะมีพูดให้เข้าไหมไง
อ่ะเลือกเลยค่ะเลือกเลยน้อง ถูกนะพี่ให้งบสองพันพอ
สองพันเหรอ
สองพันห้าปะ
งบเราเหลือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคโอเคโอเค
คนละสองร้อยไงหารกันวันนี้มาประมาณสิบคนเอากี่โลน้องสองร้อยจัดไปดิ
ให้น้องผมจับได้ไหมน้องผมอยากจับเองมาจับเร็ว
ไปก๊อฟก๊อฟไป
ก๊อฟจับให้หน่อย
มึงอยากเป็นพ่อค้าขายกุ้งนี่บอกกูอะ
เออใช้มือจับได้ไหมครับพี่เอาจับมือเอาใช้มือจับได้ก๊อฟเร็ว
สองโล โอ้
โอ้จะได้กินเมื่อไหร่อ่ะ
ฟาน
ผมกลัว
เออ
ไม่ได้ตกใจเลย
มันเปียกไหมเนี่ยมันเปียก
อะไรอ่ะเออไม่รู้เรื่องเลยนี่กระเป๋าไเปียกเลย
มันเปียก ล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ขอโทษแล้วกัน
อ่าไม่เป็นไรร้องเป็นไก่เลยเมื่อกี้
สองโลจ้ะพี่
A few moments later.
มาครับทุกคนได้กุ้งแล้วตอนเนี้ยก๊อฟถือหน่อยก๊อฟ
อย่า
อ๋อโทษโทษโทษ ถือดิให้ก๊อฟถือแล้วทุกคนมันไม่ค่อยทำอะไรเลย
ปลาหอยโอเคทุกคนตอนนี้ก็ทุกคนอยากกินหอยนางรมนะคะเราก็เลยจัดให้ไปเลยสองร้อยก๊อฟถือ
เฮ้ยใครกินเนี่ย
ก๊อฟถือก๊อฟถือเลย
ก๊อฟถือแล้วไปทุกคน
ไม่รู้ใครกินไม่รู้แต่ก๊อฟถือก่อน
มาเที่ยวมาให้ใช้ถือของมันใช่เรื่องเปล่า
เบาๆ เบาๆ
อะไรนะพี่เปล่าเปล่าพี่คือคือไอ้นี่
อ๋อโอเค ถือได้ไหม
ถือได้ครับพี่
อ่าถือได้ก็โอเค
ไม่ได้บ่นตอนที่ไหนล่ะมาเที่ยวอยู่ดีก็มาให้ผมถือของมันใช่เรื่องแบบคนอื่นก็มีเยอะแยะเนี่ยเดินมือปิวเลย
ไม่ไม่ไม่มึงไม่ว่างมาก
ไม่ใช่ผมจะถือให้ทุกคนเดินมือปิวได้เลยครับพี่
อ๋อโอเค
ผมจัดการเองได้หมดเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมดีมากน้อง
กูเห็นเอามึงทำอะไรกูเห็นนะ
อย่าให้ผมต้องระเบิดตุ้ม
บ่นอะไรอยู่คนเดียวงุ้งงิงงุ้งงิงงุ้ง
ซ้อมซ้อมซ้อมพูด
ซ้อมเป็นปาระเบิด
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
กลับบ้านอะไร
แป้ง พี่ตาลพี่แป้งงบเหลือป่ะพี่
ทำไม
เห็นไอ้รถตักทรายป่ะ
เท่าไหร่ไปถามเขาก่อนไปเท่าไหร่ไปไปถามเขาก่อนเท่าไหร่
ไอ้เครื่องเล่นอันนี้มันเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยยี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แพงเกินแพงไม่ตาน
ก็แล้วแต่งบพี่อ่ะมีปะล่ะ
ถ้าต่อได้ร้อยหนึ่งพี่ซื้อให้เลย
มันมีอันไหนร้อยหนึ่งไหมครับพี่
ร้อยหนึ่งข้างหน้านี่ ว้าวว้าว
เสือกต่อได้ด้วยนะ
อันนี้เหรอครับหนึ่งร้อยบาทอันนี้
น้องเขาอยากได้ก็ให้เขาไปหน่อย
ตาวาว
เอาไปไปไปเส้นนี้เลยไป
เอาอันนี้ครับพี่อันนี้โอ้อันนี้ร้อยหนึ่งเหรอครับเอาอันนี้ครับ
เอาเอาไหน
เอาอันนี้อันนี้ถังใหญ่ได้ของละ
ทำไหมเอาไป
ได้ของแล้วก็ฝากถือด้วยเอา
อ่ะมานี่ ไปไม่ต้องค่ะพี่ไม่ให้มันถือเองไม่ต้องใส่หรอกถุงถึงอะไรเอานี่เอาไปพี่ซื้อให้แล้ว
ฝาก ฝากหน่อย
คืนได้ไหมครับพี่
ไปเร็ว
น่าจะไม่ได้เนาะ อากาศร้อนเว้ยสักทีไหมล่ะฮะ ฮะใครพูดอะไรวะถือให้ครับผมถือให้ครับผมถือให้ถือให้ครับ
สุดยอดให้พี่ช่วยไหม
ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวขับรถไปด้วยนะตรงหาดอ่ะ
อยากมีเรื่องกับเสื้อส้มเว้ย
เอา
เอา
พี่เสื้อส้มเหรอ
เสื้อส้มส้มเดี๋ยวไปเก็บหลังรถด้วยนะ
อ่ะ อ่ะครับพี่ครับพี่ไม่เป็นเหรอวะ
ระวังมันเสียนะเนี่ยของบุ๊กกี้ฝากไว้หลังรถด้วย
สั่งสั่งสั่งเก่งสั่งเก่ง
เออ
เออเดินชิวเลย
ก็ทำได้นี่เอาของใส่ไปด้วยแล้ว
เดี๋ยวก๊อฟ
เออพี่ผมฝากฝากถือแป๊บนึง เออไม่เป็นไรพี่ วางอย่างนี้ก็ได้
โอ้โหเครื่อง
โอ
ตก้หมดแล้วก็เว้ยว้ายสวยจังเว้ย
หมดแล้วแล้ว
ไปไปไปรอมันที่รถแล้วไปป๋า
เช็คก็รอ
พี่คนไหนสวย
ก็รอรอจัด
ยินดีต้อนรับครับน้องๆ
เย้
เย้ตัวตึงว่ะพี่ก็ตัวตึง
อุ้ยเขาไปเปลี่ยนชุดมาด้วย
ใช่เตรียมตัวมาพร้อม
เดี๋ยวตอนมาสภาพนี้ปะเนี่ยป๋าเอาเรื่องเลยเนี่ยป๋า
อยู่แล้วคนเนี้ย
ก๊อฟก๊อฟไปถือข้าวมาดิ
ก๊อฟมา
ไปถือข้าวมาดิหลังรถนะไปไปที่ไปเอาข้าวมาหน่อย
ไปเลยเหรอ
ข้าวข้าวไปเอาข้าวมาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวไปเอาข้าวมาหน่อยเร็วไป
ก๊อฟเร็วๆคนอื่นเขารอก๊อฟ
ถือดิถือดีดีพามาแล้วก็ยังมาโอ้โหทำ
ก็ไม่ต้องกิน
อะไรนะ
อะไรนะพี่
ทำอะไรไม่ต้องกิน
กินแน่นอนได้กิน
ของเล่นก็ได้แล้วอะไรอีก
ที่ทำไมก๊อฟปล่อยให้หมดขึ้นอ่ะ
ทำไมเป็นเนี่ยก๊อฟ
เดี๋ยวพี่ไปรอที่หาดแล้วกัน
เอาพี่
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
ร้อนอยู่เนี่ย
พี่ชาย พี่ชายผม
มานี่ กินกินทุกคนกินค่ะ
อันนี้งบเหลือใช่ไหมก๊อฟก๊อฟไปนั่งข้างพี่โก้ไป เต็มแล้วไปอันนี้งบพอใช่ไหมพี่
พอพอยังไม่ถึง สองพันเลย
จริงเหรองบเราเหลืออยู่ใช่ไหม
เหลือเท่าไหร่
ตอนเย็นไงพี่
เหลือเหลือเหลือเนาะพี่ที่ที่ที่เหลือให้ผมใช่ปะ
ไม่ตรงนั้นเดี๋ยวคนต้องนั่งถ่าย
เราถ่ายอยู่แล้วนั้นอ่ะ
เนี่ยตากล้องลุกเลยมึงเห็นไหมเนี่ยเขาจะถ่ายยังไงถ่ายคลิปอยู่ก๊อฟเฮ้ยอันนี้ปูหรือไก่
ไหน
ไหนไหนพี่ขอดูด้วยดิ
นี่อร่อยปะ
อร่อยนะ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไหนขอลองชิมหน่อย
หอมเบียร์
น้องๆมายื่นมือมาเอานะยื่นมือเอานะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
พี่
ครับ
พี่เขาจะไม่ว่าอะไรจริงใช่ไหม
เขาไปฮ่องกงเขาไปกินดีกว่าเราอีก
แล้วถ้าเขารู้ล่ะว่าเรามาทำอะไรแบบนี้ในเวลางาน
เราก็จะบอกว่าเป็นเพราะก๊อฟแกนเนมทุกอย่างเคลียร์เห็นป่ะ
เอาผมยังไง
อ้าวใครเป็นคนขับรถมาก๊อฟเออก๊อฟหลักฐานชัดเจนใน footage ก็มีไม่เป็นไรทุกคนวันนี้กินเต็มที่โอเคป่ะพี่กับพี่ทีมไม่อยู่มาจัดให้เต็มที่เดี๋ยวพอเขามาเราก็โอดโอดอยากๆเหมือนเดิมแล้ววันนี้งบบริษัทเหลือก็จัดกันหน่อย
ได้
อืมเที่ยวให้สนุกนะน้อง
ทุกคนคะและเราก็ให้น้องๆนะคะทำกิจกรรมสนุกๆกันก็คือว่าตอนนี้งบมันเหลือน้อยแล้วก็คือจะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเพราะเดี๋ยวเราจะไปเล่นอันไอ้พวกนั้นด้วยนะคะก็คือให้แข่งวิ่งกันค่ะนี่ทุกคนไปเตรียมตัวกันแล้วค่ะ
ว้าว
เขาเอาจริงโอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราตากล้องวิ่งไปก่อนนะคะดูตากล้องวิ่งแบบมู่หลาน ตากล้องวิ่งแบบมู่หลานนะคะ
Three, two, one, go!
ทำอะไรอะน้องอยากเล่นน้ำเหรอ
ขี้โกงหมดนิดเดียวไม่พี่ขี้โกงอ่ะ
ใครขี้โกง
เนี่ย
กรรมการไม่เห็นเลยเขาก็เล่นกันปกติ
ใช่ไหมพี่พี่ไม่เห็น
เฮ้ยพี่โก้สุดยอดเลย
ได้ร้อยบาท
อะไรเกมหน้าเกมหน้าเกมหน้ามีมีเกมหน้าใช่ไหมพี่
เกมหน้าเหรอบานาน่าโบ๊ทแล้วกัน
อุ้ยเขาชอบนะ
อยู่รอดคนสุดท้ายได้รอบนี้ให้ห้าร้อยเลย
อุ้ยจริง เดี๋ยวตังใคร
ตังบริษัท ไปบานาน่าโบ๊ท
โอ้ยพี่เขาเล่นแล้วเหรอไม่เอาแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลย
อยากง่วงแล้วอ่ะ
พี่โก้พี่โก้พี่โก้เก่งเกินพี่โก้เก่งเกิน เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Three, two, one, go!
เมื่อกี้ใครลงคนสุดท้ายขอขอขอเองเขาของคนสุดท้ายใช่เหรอวะต้องไปดูในกล้องอ่ะ
Round two, fight!
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
Round three, fight!
ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะทำไมเป็นตะขาบอย่างนั้นขึ้นลงขึ้นลง นี่แหละช็อตจังหวะสำคัญนะคะใครจะตกใครจะอยู่ใครจะไป
แขนมันจะคิว
เจ๊ใครลงคนสุดท้ายวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครลงคนสุดท้ายคะ
มาได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมดเลยอ่ะใครหล่นก่อนเดี๋ยว replay กล้องดูได้ทุกคนใครหัวถึงพื้นก่อนใครหัวถึงน้ำก่อนคนนั้นแหละอดได้ห้าร้อย
ก๊อฟล่วงคนแรกเหรอ acting acting เหรอเฮ้ยก๊อฟไปไปนั่งพักปะพี่พาไปนั่งพักปะ
เหนื่อยพอดีเลยไง
มันตกคนแรกโอ้มาหน่อยเร็วมันตกคนแรกโอ้มาหน่อย
นั่งก่อนไอ้ก๊อฟ
มันมันสวยอะไรเนี่ย
ชอบไหมชอบไหมเนี่ยหลุมแบบบำบัดไง
ชอบชอบ
แล้วโอเค
คือถ้ามันมีน้ำมีอะไรก็
เขินหน้าแดงหมด
ไปไปเก็บของไปอาบน้ำไหมร้อนแล้วอ่ะเฮ้ยไปเอาของเล่นให้ก๊อฟหน่อยไปที่ซื้อมาไปไปเขามาเล่นหน่อย
ก๊อฟมาเพื่อน
เอาเล่นเป็นเพื่อนมันหน่อยเว้ย
เล่นด้วยก็ได้
มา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 
ถ้าไม่มีก๊อฟนี่วันนี้พวกเราไม่มากันเลยนะ
จริงก็ถูกพี่ขับรถถูกต้อง เอา
ทำไมตัดใจยังอ่ะ
ทำดีดีดีคนอื่นพามาเล่นทำไมทำอย่างนั้นน่ะพี่โก้ตักทรายกบตีนมาเลยพี่โก้
ไปเก็บของไหมพี่ไปเก็บของไหม
เราผมสร้างปราสาทก่อนดี
ขึ้นเองแล้วกันก๊อฟไปแล้วเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะก๊อฟ
ทำไมพี่ทำเนี่ย
เดทเนาะฝากหยิบโทรศัพท์ไปหน่อยดิพี่จะถ่ายรูป
ไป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 
ไปไปไป
ไปอยู่ได้นะก๊อฟ
อยู่ได้ครับพี่
โอเคพี่พี่ทิ้งกล้องไว้เผื่อแบบอยากอยากอยากถ่ายเซลฟี่อะไรเงี้ย
พี่เฟิร์นพี่พี่เฟิร์น
ฮะว่า
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวคือหนักร้อนหรืออะไร
วันนี้ผมโดนทั้งวันเลย
โดนอะไรอ่ะ
ซื้อของก็ใช้ผมถืออีกของอะไรก็ไม่ได้กินอีกเขามานั่งกินผมก็ไม่ได้กินผมต้องมานั่งยืนกินเนี่ยเล่นเล่นในเนี่ยผมว่าโดนโกงเขาเนี่ยเนี่ยเลยเล่นวิ่งเนี่ยใช่ผมโดนเขาโกงเนี่ยเมื่อวานผมจะโทรฟ้องพี่เอก
แต่ว่าเขาอุตส่าห์พามาเลยนะ
พี่อยากโดนกับเขาไหมล่ะ
โดนอะไร
พี่อยากโดนแบบซีโอว่าไหมล่ะพี่ถ้าพี่ไม่อยากโดนพี่ก็ต้องอยู่ข้างผมรอบนี้
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้พี่ถ่ายพี่เป็นตากล้องพี่ต้องรู้ทุกอย่างโอเคโอเคไหม
โอเค
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ได้พี่ผมโทรแล้วแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเห็นหรอกอุ้ยพี่ทีมสวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับพี่ทีมสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีค่ะ
มีถ่ายกันเหรอ
ไม่มี
ทำไมมาทะเลกันอ่ะ
พี่ผมผมผมมีอะไรจะบอกพี่แต่แบบพี่พี่ห้ามโกรธผมกับพี่เฟิร์นนะ
ได้
ผมผมผมสารภาพอันเนี้ยคือพี่แป้งกับพี่ตาลอ่ะพี่เขาชวนมาทะเลพี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีงานใช่เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีงานแล้วก็เขาบอกว่าซี อี โอไม่อยู่เขาเลยแบบพามาเที่ยวแต่หนักกว่านั้นพี่คือคือหนักกว่านั้นคือเขาใช้งบบริษัทพี่ใช่อันนี้คือผมไม่ได้ฟ้องนะคือ
เกรงใจพี่ไง
ผมเลยมาแบบมาบอกพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกเขาเขาจะไม่บอกเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยพี่เนี่ยเขานั่งเขานั่งกินคงกินข้าวสบายใจเลยพี่เขาใช้งบบริษัท
อ๋อชวนกันโดดไปกี่คนนี่
โอ้ทุกคนอ่ะพี่ไปทุกคนเลยคือคือตอนแรกผมกับพี่เฟิร์นบอกว่าไม่เอาไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาว่าคะยั้นคะยอเขาใช้ผมขับรถอะพี่แบบมาเที่ยวอะใช้ผมขับรถถือของแกล้งผมอีกพี่
แต่แต่ก็ห้ามพยายามห้ามเขาแล้วใช่ไหม
ห้ามแล้วพี่ผมห้ามกับพี่เฟิร์นแล้ว
ห้ามเขาแล้วเนาะ
ห้ามแล้วไม่คือเฟิร์นต้องมาเพราะเขาบอกว่าเขาอยากถ่ายคลิปเฟิร์นเลยต้องมาถ่ายให้อุ้ยเขามีเกมให้เล่นเขามี
ใช่เขามีเกมให้เล่นแล้วเขาใช้งบบริษัทเล่นด้วยพี่แจกเงิน
ว้าวต้องขอบคุณมากๆนะเนี่ย
ใช่ครับ ผมก็ผมผมหวังดีนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมรีบมาบอกพี่อีกรอบนึงเลยพี่ ได้ครับพี่ได้ครับ ได้ครับพี่พี่สวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่ช่วยผมด้วยพี่โอเคนะพี่โอเคนะโอเคนะพี่อยู่ข้างผมนะ
อ๋อพี่อยู่ข้างพี่เอกพี่ทิมโอเคไหม
ข้างเดียวกันไงพี่ข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกันใช่ไหม
ข้างเดียวกันเรามีอะไรเราต้องไปบอกเขาพี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกมาแกล้งผมเลยที่จริงถ้าเขาไม่แกล้งผมผมไม่ว่าอะไร
นั่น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 ดอกลิ้นดิพี่ดอกลิ้นนั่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 น
มึงเป็นอะไรเนี่ย ทำยังไงอ่ะ ตายตายน่าจะตายนะ ไม่มา
พยายามเหรอ เอา
อะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รถมันดับ
อ้าวเรียบร้อยแบตหมดไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหก๊อฟ
แล้วจะถึงบ้านเรียน
สตาร์ทดิสตาร์ทไม่ติดเหรอ
เนี่ยตาร์ทไม่ติดเนี่ย
ไปถึงบ้านแล้วนี่
แล้วมึงวิ่งมาทางไหนเนี่ยก๊อฟ น่ากลัวแจก
พี่ตาล
ครับ
พี่ตาลเป็นผู้ชายป่ะ
เออก็ได้ก็ได้มันต้องเข็นใช่ไหม
ไม่ต้องเข็นแล้วสตาร์ทเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ ไม่ลองสตาร์ทอีกรอบก่อนก๊อฟเอ้ย
เออสตาร์ทอีกรอบก่อนได้ไหมอะ
มาลงมาช่วยกันทุกคนแล้วนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร กูล็อกมาด้วยอะไรอ่ะกูล็อกมาด้วย
ไม่ไม่ก็พี่แกล้งผม
ไม่แกล้งเลย
โอ๊ยจะกระโดดมา
กัน
ไม่
ไม่แขนแขนพี่แป้งแขนพี่แป้งแขนพี่แป้งให้พี่ขึ้นให้พี่ขึ้น
ผมจะขออะไรกินพี่ก็ไม่ให้ผม
เอ้ยน้องมัน
ปกติพี่ก็
มันให้แกล้งตลกตลก
ตลก
เฉยๆไง
ทางมันน่ากลัว
ผมได้รับคำสั่งมาพี่
คำสั่งจากใคร
อะไรสั่ง
จากพี่เอกภาณุ
เขารู้ได้ไง
มันแหละบอก
เอาเราได้พี่
ก๊อฟ
เจอกันที่
ไม่กลับมาก่อน
เฮ้ยก๊อฟ คุยกันได้เรื่องพวกเนี้ย
อะไรหรออะไรหรอ
คุยกันได้มีอะไรคุยกันก๊อฟ
มาสุ
ก๊อฟ
เก่งงานเก่งงานไปได้ครับ
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
ผมไม่ได้ทำนะพี่ผมได้รับคำสั่งมา จาก ซี อี โอ ผมไม่เกี่ยว พี่ตาลพี่แป้งผมไม่เกี่ยวนะพี่ ไม่เกี่ยวนะถ้าจะทำอะไรก็นู่นน่ะ ซี อี โอ พี่เจอกันพี่เจอกัน
เอาเหรอ
ใช่หรือว่าพี่จะเกี่ยว
ไม่ไม่
อ่าไม่ก็ก็นั่นแหละก็ข้างผมใช่ไหมล่ะ
ข้าง ซี อี โอ
โอเค
โอเค